สวัสดีครับ วันนี้ ช่างแกะเอามีดการเกษตรมานะครับ มีดเกษตรกรนะครับครับ คราวที่แล้วทำมีดปาลังออกมานะครับมีดปาลังออกมา ขายแบบมีฝักมีด้าม มีฝักมีอะไรด้วยนะครับ ก็ราคาพันกว่าบาทนะครับอันนี้นะครับผม ก็ก็ก็ทำมาอีกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับนะ ก็ตอนนี้ มี เอฟ ซี ช่างแกะ หลายท่านนะครับ ก็อยากจะได้นะครับนะแต่ทีนี้ว่า เขาแบบเป็น อาชีพเกษตรกรรมนะครับนะ ปัจจัยเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะก็อยากจะได้ถ้าซื้อแพงๆไปแล้วก็เอาไปไร่ไปนาไปสวนเขา อ่าเขาก็กลัวมันหายมันอะไรนะเสียดายนะครับ ก็เลยบอกให้ผมทำแบบ ราคาเกษตรกรมาให้ใช้หน่อยนะครับผมก็ โอเคได้อยู่ครับทำแบบมีดเกษตรนะครับนะ มีดเกษตรทั่วไปนะใช้งานทั่วไปนะครับราคาไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใช้งานดีนะครับ ก็เลยเอาออกทำออกมาชุดหนึ่งนะครับทำออกมาชุดหนึ่ง ก็คมแข็งเหมือนกันนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก แหนบรถไฟนะครับนะ ใช้ใช้แหนบรถไฟทำนะครับก็ ไม่ใช่ไฮคาร์บอนนะครับถ้าไฮคาร์บอนนี่จะเป็นแบบมีฝักนะครับนะ อ่าก็เอามาขายให้ เอฟ ซี ช่างแกะที่ อ่าเป็นอ่าชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับนะทำเกษตรกรรมนะครับ ใช้ไปไร่ไปนาไปสวนนะครับก็ราคาก็เอาห้าร้อยพอนะครับนะ ก็อย่างว่าเนี่ยบางที่บางแห่งก็ลำบากนะครับช่วงนี้น้ำมันท่วมนะครับ อย่างเชียงรายนะครับเชียงรายทางทางเหนือนี่อ่วมนะครับ ดีดีที่ลำปางไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ครับผมก็ เป็นห่วงทุกท่านนะครับก็เลยนะครับเอามาขายในราคาเกษตรกรนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ใครที่อยากได้นะครับมีดปารังนะครับใช้ฟันใช้ อะไรดีนะครับถางหญ้าถะฟันนะฟันกิ่งมงกิ่งไม้ต้นไม้ได้หมดนะครับนะ อ่าเป็นแหนบรถไฟนะครับนะแหนบรถไฟผมก็เหลือไม่มากละนะฮะ ก็เอามาทำอันนี้แค่ แค่นี้ครับหก หกเล่มนะครับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ เพราะว่าทำเยอะก็เสียดายเสียดายของนะครับนะ เอาไปทำอย่างอื่นก็จะได้ราคากว่านี้อันนี้ให้เพื่อนๆเกษตรกรนะครับเห็นแล้วก็รีบเลยนะครับมีแค่หกเล่มนะครับนะ ไม่ไม่ต้องจองนะครับนะมีก็โอนมาเลยนะครับใครโอนก่อนได้ก่อนนะครับมีแค่หกเล่มนะครับนะ แล้วก็ถ้ามันหมดไปแล้วก็จะพิจารณาอีกทีนะครับว่าจะทำเพิ่มเติม หรือเปล่านะครับเพราะว่าต้นทุนมันก็ค่อนข้างสูงนะครับนะ วันนี้ช่างแกะก็บอกบอก เอฟ ซี ได้แค่นี้นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับสนใจก็ โทรมานะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับนะวันนี้มีหกเล่มนะครับรีบหน่อยนะครับ โอนก่อนได้ก่อนเนอะสวัสดีครับ